สบายดีทุกท่านข้าพเจ้าทงใส่ปีศาจเพชรเมืองลาว เป็น ซี อี โอ ของ PML สองศูนย์สองศูนย์ จำกัดทุกท่านตอนนี้กำลัง อยู่ที่แขวงสาละวันเนาะอยู่เมืองสาละวันเช่นเก่าเช่นเคยทุกท่านเลยตัวนี้กำลังเตรียมตัว ยกระบบไปช่วยทีมสร้างทีมเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของหอบ สุดท้ายของหอบประชุม ในกิจกรรมของ เอส หนึ่ง เอส สอง ของแขวงสาละวันทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็หลังจากจบภารกิจต่างๆแล้วก็จะเดินทางกลับเมื่อที่ปากเซเนาะเพื่อวางงานเพื่ออ่าไปขับเคลื่อนส่วนของปากเซ เนาะปากเซก็มีหลายเมืองหลายจุดทุกท่านที่เราจะเดินไปฉะนั้นตอนนี้ก็คือ อ่าอยู่ที่แขวงสาละวันก็ผลงานเมื่อคืนก็สรุปงานกันเรียบร้อยแล้วเนาะสรุปงานสรุปผลงานสรุปอ่าขั้นตอนสรุปนโยบายสรุปแบบ วางแผนไปข้างหน้าแบบใดแบบใดกับคณะผู้นำถือว่าเมื่อคืนนี่ถือว่าเก็บหอยไปละงานหนึ่งแล้วมื้อนี้ ก็อยู่ในส่วนของการลงจัด เอส หนึ่ง เอส สอง ช่วยทีมสร้างทีมเพื่อสอนงานให้เขาเจ้าฮู้จักขบวนการฮู้จักขั้นฮู้จักตอนในการขับเคลื่อนนะอ่าเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นจังไดเนาะในการจัดงานมื้อนี้ก็ถือว่าให้ทุกท่านติดตามในเพจ เนาะใน YouTube ได้เลยเนาะเพราะว่าทุกบอนที่เข้าไปผ่านๆมาเนี่ยก็แม่น ถือว่า ผลได้รับถือว่าโอเคผลได้รับถือว่า ดีมากๆเนาะถือว่าไปตามระบบไปตามระเบียบไปตามการที่ทาง นโยบายต่างๆได้วางไว้เนาะส่วนส่วนบรรยากาศคือก็คึกคืนเนาะคนพอใจมีผลประโยชน์ร่วมกันทุกๆฝ่ายนั่นแหละในคนหกกลุ่มในระบบธุรกิจก็เอื้อกันดูแลกัน เนาะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศได้เลยท่านว่ามีหยังแหน่เดี๋ยวท่านสิอ่าวางแผนเนาะเพื่อขับขับเคลื่อนแบบใดในหอบต่อไปก็จังว่ากันติดตามกันได้เลย พร้อมเนาะ พร้อมบ่พร้อมบ่
ล้างรถมือโคตรเปื้อน
อ้าวสตาร์ทติดเดินทางนะครับวันนี้ได้ คณะเฮาคณะประจำ <laughs> คณะประจำเฮาเออ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางมื้อนี้ ไปจุดสุดท้ายเนาะของแขวง สาละวันเด้ของเมืองสาละวันแขวงสาละวันมื้อนี้จุดสุดท้ายของหอบนี้ทุกท่าน เนาะเดี๋ยวบรรยากาศต่างๆก็สั่นก็สิเห็นดอกว่าเฮาเดินทางไปจังไดเฮ็ดเวียกกันจังได ผ่านมาในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอที่เขาจะลงไปอันนั้นคือเป็นผลงานที่เฮาเฮ็ดมาแล้วสร้างมาแล้วเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายว่าแม่นเนาะในการเข้ามารอบนี้ก็เฮามาสอนสอนองค์กรนั่นแหละสอนสอนผู้นำเนาะให้เขาเข้าใจเข้าใจคำว่ากิจกรรม หก เอส หั่นนะ ก็คือ เอส หนึ่ง แม่นหยัง เอส สอง แม่นหยังเฮ็ดจังไดนี่คือวัตถุประสงค์ของเฮามาในรอบนี้ว่าซั่นซะเนาะฉะนั้น รายละเอียดต่างๆก็เบิ่งไปตามจังหวะกันแล้วกันเนาะเฮายังสิมีการประชุมกันในคณะผู้นำอยู่ในคณะ บี โอ เอ็ม อยู่ในห้องประชุมต่างๆอยู่หั้นนะเฮายังมีกระบวนการคุยกันอธิบายงานกันเป็นทอดๆไปเนาะรอบนี้ก็ถือว่ามาสอนงานรอบต่อไปก็ถือว่าเริ่มปฏิบัติจริงตามงานนะว่าเฮามีการ ให้กันจังไดดูแลกันจังไดเนาะขับเคลื่อนกันจังไดก็ถือว่าตามนั้นเลยทุกท่าน
เรื่องนั้นก็
ตอนนี้เฮาฮอดสถานที่เนาะจัดแจง
เพิ่นสิถ่ายรูปมันจะงามบ่แม่นนั่งที่เฮาตามใจเฮา
ตั้งวงตั้งหยังเรียบร้อยแล้วท่านเด้ย
ก็เป็นธรรมดา
ตั้งวงแล้วตั้งวงแล้วเนาะเตรียมตัวเพชรเมืองลาว
บัดนี้เอาอันโต๊ะตั้งมาเลยเนาะ
อ่ะ
อืม
โอเคโอเค
แค่แล้วแต่มันเจ้าแล้วช่างไว้ก็มี
อ่านี่บรรยากาศเท่ามื้อนี้เนาะสำหรับ
นาได้ได้นั่ง
อ่าสำหรับผู้นำทางนี้เนาะผู้นำทางสาละวันเฮาเด้อ
เงินนะมัน
นี่เนาะ
นะ
นี่นี่ให้เบิ่งบรรยากาศ
เดียวคนบอกเนี่ย
มื้อนี้จัด เอส หนึ่งนะท่านเด้อจัด เอส หนึ่ง เนาะบรรยากาศ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง อยู่ที่สาละวันทุกท่านเพิ่นมาฟังเรื่องราวของสินค้าเนาะ อ่าสุขภาพเป็นส่วนมากจะเป็นสุขภาพเนาะเป็นยาสมุนไพรต่างๆเนาะให้เบิ่งกำลังเตรียมตัวอยู่ กำลังเตรียมตัว
สองแรงสอง
เชยแรงเชย
เลยแหละ เลย เพิ่นกลัวแต่ว่าเพิ่นกลัวคนมานี่บ่มีไผผ่าที่หมด เจ้าศึกษาว่า มาเมืองไทย เจ้าเนี่ยได้เพิ่นเว้าให้ฟังเบิดแหละตั้งใจฟังบัดเพิ่นเว้าแล้วแล้ว คันเพิ่นเว้าแล้วแล้วมึงเจ้าจังถาม
น้อยสิขึ้นมาให้แล้วเอิ้นมาก่อนเป้
เป็นจังซั่นจังซั่นจังซั่น
เท้า
ฮะ
มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เอิ้นมาพี่ก่อน
นะ เอาหัวหัวมันมีห่อบ่เขาบ่มีแต่ของเมียเพิ่นนะ อันนี้เงิน
อืมกำลังเตรียมเด้อกำลังเตรียมเด้อ
หัวหน้าบริษัทก็ว่าแม่น ไปบ่ อาจารย์บัตร
ไปผู้ใดยังรู้อ่ะ
มาดิก่อน
แต่ร่วม
มาร่วมก่อน
นะ คอยสภาพนี่คอยฮับจ้ะ เออมาน้ำลังมาน้ำลัง
เจ้าสิลดไขมันเพิ่นสิฉีดยาให้ลดไขมัน
เพราะว่า
แหม
เขาเห็นแหละเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเดินทางกลับปักเสเพิ่นมาได้หามื้อเลย
ยินดี ขอบใจทางทีมงานของบริษัทที่ ให้โอกาสดีๆเนาะ แล้วก็ขอบใจนำผู้ที่เป็นสมาชิกและผู้ที่บ่ทันเป็นที่มีความสนใจก็ได้เข้าร่วมตามตามความตั้งใจเนาะ
นั่งน้อย
เพราะฉะนั้นแล้วรายละเอียดหั้นก็
ว่าอะไรแม่แหละ
ให้ตั้งใจฟังหั้นแหล้วว่าแนวใด
เออ
เกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าเวียกงานอื่นๆดีต้นต้นตอก็แม่นผู้ที่
พร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้ว
มีสุขภาพบ่ดีแล้วมันก็พอเพียงฟังว่าตัวใดมันเหมาะสมกับ
มาจ้างนั่งนั่ง
กับสุขภาพเฮา
ที่มาสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาอยากให้เอื้อยน้องเฮามีสุขภาพแข็งแรงอันที่เฮาดีใจเฮามาเห็นน้องเฮาแม่กิ่งมื้อนั้นนี่วันนาทั้งเรื่องทั้งทัดฉีดบัดมานี่นาแล้วเปลี่ยนแปลงอย่างขาดลอยเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนได้แต่มาใส่สมุนไพรจำพวกเฮานี่อันนี้แหละมื้อนี้แหละพวกเฮานำเอาความความดีแล้วก็สุขภาพเข้มแข็งอยากมีสุขภาพแข็งแรงต้องหันหน้ามาหาสมุนไพร
ตัวดีตัวดีเป็นความมันคักแล้วนะคำว่ารถก็
เนาะอันนั้นเลย
คันว่ารถก็แม่นรถดีที่หนึ่งหามันคักโลด
และไผมามื้อนี้เนาะข้าพเจ้าให้แนะนำทีมงานของเพชรเมืองลาวตั้งหน้าให้บริษัทเนาะ
เท่ไปเท่ไปจัก
มื้อนี้ประธานบริษัทคือท่านธงชัยปีศาเพิ่นนำด้วยครอบครัวเพิ่นมันภรรยาของหลานเอเนาะอันนี้เป็นครอบครัวเพิ่นเด้เออเพิ่นมาพร้อมหมดหมู่ว่าซั่นซะอันนั้นแม่นว่าอาจารย์เสวียงเพิ่นเนาะมาในทีมงานของเพิ่นจะมีหลายแต่อาจารย์มามื้อนั้นหั่นเพิ่นขอเวลาสองเดือนไปเฮ็ดกิจธุระก่อนเนาะเพิ่นบ่ได้มาอาจารย์ไม่สุขหั้นนะแล้วก็ป้าเองคือว่าแตะแทนแทนไม่สุขแล้วก็มาเสนอให้พวกท่านรู้จิตใจเฮาเป็นหยังในเวลานี้เฮาก็ต้องศึกษาให้มันเข้าใจแล้วก็ใส่สมุนไพรเฮาลองเบิ่งเลยอย่าคิดว่าโอ๊ยบ่มีเงิน
ตอนนี้กำลัง
หักหม้อเลยแหละตามเบิ่ง
เคลียร์สินค้าเนาะ
มันไก่แล้วมาหอดโคเช็ดจะได้ฮอด้เฮา
โอ หัวหน้าหัวหน้าใหญ่จัดการให้เอาจัดไปจัดไป
หัวหน้าเฮา แทนล้านนั่นเด้บ่มาหาเฮาจะไปไส
<laughs> ไก่เลยเนาะพ่อเนาะ
ไม่ไกล
<laughs>
มันสิไปใกล้บ่เป็นแล้วบ่ให้ใกล้แล้ว
อันนี้คือเคลียร์กันเบิกสินค้ากันเนาะทุกท่านอยู่ที่สารวันจัด เอส หนึ่ง จัด เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง
อืม
มันสวยอย่าง
อ่าตอนนี้กำลังเคลียร์เนาะจัดส่งสินค้า
เขาจะปวดแล้วปะ ซาเก็บปวดบวกใส่พอเฒ่า
บ่ดอกมันใหญ่
น่าจะปวดตัวนี้
เจ้า
ไอ้ที่อยากกินนี่แม่นมันเจ็บหลังสิบอกว่าได้กินน้ำ
ของยากหลาย
เออกินซื้อเจ็บหลังซื้อ
เข้านี่
น้ำมันลำเขาบกซ่าแค่ปวดรถ
นี่ลานเอาชาแก็บ
บ่เอ้ย
เออ
แกปวดปะ
แก้เก็บปวด
จะสิเอาบ่โต
ซ่าแค่ปวดรถ
นมใหญ่หันเอาให้เมียเจ้า
แช่เก็บปวดของพ่อเฒ่าเจ้านี่หาชื่อมาเลย
เน้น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 ค่ายเส้นค่ายเอ็นให้เราโลดนะได้โลด
บ๊ายบายบายเอ้ยจะไปเข้าบ้าน
แม่เราเอาแล้วกัน
แกเอาไปซื้อน้ำลาว
เออ
เป็นพ่อบ้าน
ไป
ต้น
บ่แม่นผู้บ้านบ้านบ่ได้
กินได้
ตัวนี้เขาเอามันก็เป็น อันนี้ของเฮา
คะแนนเขาเจ้าเอง
เออ
ของเจ้าเองแม่เท้าซื้อแล้วก็ให้พวกเจ้า
เออ
แม่เท้า
เราอยากได้ยาอันนี้
ได้แก้ปวด
เออนี่แหละเอาคู่กันกับตัวนี้ก็ไม่เท่านี่แบ่งกันกับไม่เท่า
ได้ใช้ฉันอันนี้
เอาแม่อันนี้
เท่ๆหันมันมันมันหันหลายปานใด
เอาเงิน
ประกับ ซ่องมันเขาได้อีก
เอา
คือแม่เฒ่าเพิ่นเป็นอันนี้เพิ่นกินซาทางเช้าก่อน
นี่นะเช้านี่ที่เป็น ไขมันกับไขมันไขมันเราอ่ะ
แม่กินกลางคืนนี่นอนนอนเบาโต
นอนม้วนเบาแล้วนี่ก็เจ็บปวด ต้องเจ็ดสิบสี่ผู้ที่พ่อเงิน
เออ
เอานี่ท่งนึง เอาเราปวด
ปวดคอปวด
คอปวด
ต้นปวดโต้ปวด
เออ
น้ำเหมือนหล่น
เอาตัวนี้กับตัวนี้บวกเข้ากันนะสาว อันหนึ่งเจ็ดสิบ
อันนี้อันนี้เขาอยู่ใส่เอง
แต่เอาแม่ของใช่
เขาอยู่ใส่
จะเมียนไว้นี่ค่ะอันนี้ก็พอต้องชี้ด้วย แต่ว่าเราก็ขายหมดแต่ของเราก็พอ เอาไว้ก่อน
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.